อ๋อเปิดภาพมาก็พาเดินป่า พาเที่ยวป่า ขึ้นบนเขา ผาขาว หนองแหนกุสุมยโสธร เดินป่าพาชมธรรมชาติ บ้านเรา มีกุฏิร้างด้วย กุฏิร้างกลางป่า มีกุฏิร้างกลางป่าด้วย โอ้มันเหือบหลายครับ มันเหือบมันเหือบ มันเหือบ มีกุฏิกลางป่าด้วย ผาเขา กุฏิกลางป่า มีพระอยู่ ชมธรรมชาติ พาเที่ยวชมธรรมชาติ บ้านเฮา ผาขาวพี่น้องคุณนะ ผาขาวแล้ว ผาขาวสวยใหญ่ ใหญ่มาก ชมผาขาว ขึ้นเขาพาชม ธรรมชาติบ้านเฮา ชมหน้าผาขาว สวยงาม ทางขึ้น ทางขึ้นเขาโอ้หน้าผาพี่ หน้าผาสวย ชมหน้าผาสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา หินสวย หินสวยหน้าผาสวย นะ งามคัก สูงสูงสูง ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติบ้านเฮา ขึ้นเขา พาชมธรรมชาติบ้านเรา ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติ บ้านเฮา สวยงามพี่น้องป่า เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา พาเที่ยวเขา พาชมธรรมชาติ บ้านเฮา เดินป่าพาชม ธรรมชาติ บ้านเรา ป่าสวยงาม ป่าสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา เดินป่าไปชมธรรมชาติบ้านเรา มาถึงก็เจอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยขอบพระคุณอย่างยิ่งสาธุสาธุสาธุเจริญพร